เอามาโอ้โหโอ้โห อื้ออื้ออื้อใบพัดแต่รักของแพงนะแต่รักของแพงนี่เต็มกราฟพร้อมซูชิ เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไปกินเต็มหน้ามึงเต็มจอเต็มจอเต็มจอ scatter ร่วงถ้ามี scatter 4ตัวจะได้ free spin เพิ่มอีกด้วยนะครับผม โอ้โห ไปครับรู้เรื่องครับช็อตนี้โอ้โห 45,000 บาทนี่ สวัสดีครับนี่วันนี้มาพบกับเกม Lucky Neko หรือเรียกสั้นๆว่าแมวนรกเป็นเกมสล็อตจากค่าย PG กันนะครับ จะมีอัตราการจ่าย ของสัญลักษณ์ประมาณนี้นะ อัตราการจ่ายของสัญลักษณ์ มาเริ่มกันเลยวันนี้เราทุนมา 9,000 แบบว่ากดไม้เดียวรู้เรื่องขยี้แตกเลย ไปครับ120กดไป เจ็ด 9,000 ไปครับ เกม Lucky Neko เป็นตัวคูณจะมาจากแมวที่ตกลงมานะ เมื่อมีแมวสารัก เมื่อมีสารักรูปแมวจะมีการคูณขึ้นทีละ2นี่ครับเห็นแมวไหมครับ นี่แหละรู้เรื่อง ไปต่อเลย เนี่ยอัตราการจ่ายของแต่ละสัญลักษณ์มีแมวคอยช่วย นะครับดูที่จะได้หรือจะล่วง เอามาโอ้โหโอ้โห อื้ออื้ออื้อใบพัดแต่รักของแพงนะแต่รักของแพงนี่เต็มกราฟพร้อมซูชิ เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไปกินเต็มหน้ามึงเต็มจอเต็มจอเต็มจอ scatter ร่วงถ้ามี scatter 4ตัวจะได้ free spin เพิ่มอีกด้วยนะครับผม โอ้โห ไปครับรู้เรื่องครับช็อตนี้โอ้โห 45,000 บาทนี่แหละแมวนรก ที่เขาล่ำลือกันมาบวกถ้ามี scatter 4ตัวก็จะบวก free spin เพิ่มอีกครับผม แมวนรกจะ การคูณทีละ2เมื่อมีแมวมา1ตัว มาครับมาดูกัน16เหลืออีก16รอบหมุนนะ เมื่อการหมุนเหลือ0เมื่อไหร่ก็จะจบ ของการลุ้นโบนัสแจ็คพอตนะครับผม มาครับโอ้โหคูณ26แล้วคูณ26แล้ว free spin ของฟรีจริงๆนะเนี่ยของฟรีจริงๆนะเนี่ยของฟรีจริงๆของฟรีจริงๆของฟรีจริงๆโอ้โห เงียบกริบเงียบกริบนี่ซูชิซูชิแต่ละของแพงครับผมนี่โอ้โห10ถ้า10ตรงแถวหนึ่งจะมีอัตราการจ่ายเพิ่มนะ เมื่อมีสัญลักษณ์เรียงกัน3แถวนะ แถว1แถว2แถว3ก็จะมีการจ่ายรางวัล มาครับเกมแต่ละเกมจะมีรูปแบบที่ไม่เหมือนกันนะ ต้องศึกษาวิธีการเล่นให้ดีก่อนที่จะเข้าเล่น อันนี้เป็นเพียง การรีวิวเท่านั้น มา โอ้โห โอ้โห นี่แหละอัตราการจ่ายของแมวนรก ยิ่งมีแมวเพิ่ม การคูณก็ยิ่งเพิ่มขึ้น อัตรารับแจ็คพอต ก้อนโตก็จะมีมากขึ้นนั่นเอง โอ้โห ช็อตนี้ รู้เรื่องครับผม